สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก นี่นะคะคุณแม่ก็ มาจากหยอดน้ำกรดแล้วก็เกี่ยวหญ้ามาให้สามสาวนะคะ ส่วนพ่อนิ่มก็พา ชายเล็กนะคะไปเปลี่ยน บัตรประจำตัวประชาชนนะคะไปถ่ายบัตรใหม่ แล้วก็จะพา แวะเปิดบัญชีให้น้องด้วยนะคะ นี่มาแล้วจะเที่ยงแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็ หยอดน้ำกรดแล้วก็เกี่ยวหญ้ามันนี่ก็จะเที่ยงละ เออเอาฟางออกกองก่อน เอาให้หรือยังลูกลุงเรือง ให้ลุงเรืองด้วยใส่หมดเลยหนึ่งล้อเรา เพราะว่าตอนบ่ายพ่อก็จะพาสามสาวออกไปกินหญ้าเหมือนเดิมปกติ ได้เยอะนะคะหญ้ามันสั้น ได้กินแบบนี้ยิ่งได้กินเยอะกว่าไปเดินกินอีกกินไปเดินกินนี่โอ้โหสาวคาเลาะค่ะ เอฟ ซี ไม่เหมือนเราเกี่ยวให้นะคะก็จะกินหมดทุกใบเลยแหละไม่เหลือ แหมตาก็หายแล้วนะ เอาเกลือใส่สองครั้งหายแล้ว เป่าเกลือให้นะคะ นี่ เออใส่แม่ลุงเรืองหมดเลยลูกอันนั้น เดี๋ยวเขาสองแม่ลูกเขาก็เดินไปเดินมานั่นแหละ ตัวเล็กโอ้โหท้องท้องท้อง ท้องป่องเชียว โอ้ยังเยอะอยู่เนาะนึกว่ามันหมดละ เออแบ่งแบ่งกันถ้างั้นก็แบ่งแบ่งเอานั้นให้แม่ลุงเรืองไปเลยลูก โอ้ยเต็มราง กินหมดนี่ก็นอนพักผ่อนรอพ่อมาช่วงบ่ายนู่นแหละ ถ้าหมดหญ้าก็จะเอาฟางเข้าให้อีกทีนะคะ ดึงอันนี้ลงให้แม่หน่อยลูกนี่ ผ้ายางดำนี่ ตัดแล้วแต่มันยังไม่ได้เอาลง ให้มันตากแดด ให้หญ้ามันตากแดด ติ้งติ้งติ้งนะคะกระดิ่งดังมากเลย กระดิ่งดังมากเลย โอ้โหม้วนเข้าม้วนเข้านะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดน้ำตรงนี้นะคะ เปิดสปริงเกอร์ ตรงนี้เพื่อที่จะรดนะคะไม้ดัดของเรานั่นเองนะคะ หัวใจ นกยูง กวางคู่นะคะ หงส์แล้วก็หัวใจนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเปิดสปริงเกอร์ตรงนี้นะคะเดี๋ยวหาวาล์วก่อน นี่นะคะน้ำก็จะพุ่งแรง ต้นไม้ก็จะชุ่มเลยทีเดียว สี่หัวนะคะจนไปถึง ตรงขอบเลยนะคะ ลูกชายก็กลับแล้ว เอาเสื้อผ้าไปตากด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้ไปเกี่ยวหญ้ากับคุณแม่นะคะแล้วก็ หยอดน้ำกรดนะคะชายคนโต นี่กลับแล้วค่ะส่วนคุณแม่ก็ จะรดนะคะมะนาวนี่ไง มะนาวของเรานะคะยังหาที่ลงยังไม่ได้เลย อันนี้เป็นหมากแล้วนะคะเนี่ย สามารถเอาไปตำส้มตำได้แล้ว มะนาวเดี๋ยวพี่อ๋อยเพิ่งก็ยกมาอีกนะคะที่บ้าน อาจจะได้ย้ายไปที่อุดรด้วยอันนี้เป็นมะกอกน้ำ แต่ถ้าใส่ระบบสปริงเกอร์ตรงนี้ก็โอเคอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้สายยางเล็กนะคะมันมีสปริงเกอร์แบบ เล็กๆนะอันนี้ใส่ยางนะคะอันนี้ถังใส่ยาง นี่นะคะก็ล้างเรียบร้อยแล้วล่ะครอบไว้ เดี๋ยวคุณแม่จะมารดตรงนี้นะคะ มะเขือ มะเขือที่เอามาเมื่อวานนะคะนี่ไง ก็จะรดอันนี้คุณแม่ก็เอาฟางใส่เรียบร้อยนะคะ จะได้กินและเป็นหมากแล้วก็มีกำลังออกดอกก็มี เดี๋ยวให้มันติดก่อนแล้วก็เอา ขี้ควายนะคะสามสาวเอาปุ๋ยสามสาวมาใส่ ชุ่มฟางมันชุ่มมันก็ เก็บความชุ่มชื้นได้นานนะคะเราก็จะรดทุกวันทุกวัน แบบนี้แหละ น้ำก็แรง แดดแดดมันก็จะเหี่ยวปกติ ถ้าเราไม่ใส่ฟางมันก็จะกระเด็นนะคะน้ำดินจะกระเด็น นี่โอ้สดชื่นเลย เดี๋ยวเราก็เอาไปเรียงไว้ตรงไหนก็ได้นะคะใส่กระถางนี่ เวลาเราใส่ปุ๋ยก็จะได้กินแบบโอ้โห เต็มเลยแหละ น้ำมันมันแรงมันก็เลยเร็วนะคะเวลาเรารดชุ่มใบ ไม่มีการเหี่ยวเลย นี่เป็นแล้วค่ะอันนี้มะเขือนะคะ มะเขือขาวเจ้าพระยาอุ้ยน่ากินจัง กินกับตำตะไคร้ก็แซ่บ ป่นอะไรช่วงนี้จะเป็นป่นปลาประมาณนี้แหละ ป่นปลา ป่นปลาทงปลาทูก็ได้นะคะนี่ ทั่วแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะรดอะไรต่อ นี่นะคะโอ้โห ตัดใบที่มันเหลืองๆนะคะออกอันนี้เป็นหมากเหลืองนะคะ แต่มันก็เขียวอยู่โอ้ เต็มกระถางเลยนะคะเนี่ยลิ้นมังกรรู้สึกว่าเยอะมาก นี่งาม นี่นะคะใบกำลังขึ้นมาใหม่ อันนี้ฮกหลงนะคะ เอฟ ซี แต่ว่ามันอ่อนมากเพราะอยู่ในร่มเนาะใบเขาเลยยาวนะคะยาวมากๆก็เลยทำให้ล้ม โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เย็นเย็น เย็นสบายมากๆเลยค่ะ นู่นนะคะแล้วคุณแม่ก็ปล่อย ให้ระบบน้ำทำงานนะคะทางด้านนู้น นู่นสปริงเกอร์ของเรา ฟิตฟิตฟิตใส่ ไม้ชาดัดนะคะ เสียงนก เจ้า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 เลย ก็รอกินข้าวเที่ยงวันนี้กินอะไรดีเนาะส้มตำไหม ภาคเที่ยงมันจะเหมาะมากเลย เดี๋ยวพ่อนิ่มกับชายเล็กก็มาแล้วค่ะ ก็น่าจะเที่ยงนู่นแหละค่ะเผื่อรอนู่นนี่นั่นนะคะ รอคิวอีกอะไรอีก ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะที่ติดตามดูคลิปย้อนหลังให้ทุกคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ